สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามใหม่นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดกระ subscribe นะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ผมจะมาขายกล้วยไม้ตัวนี้นะครับผมกล้วยไม้ที่ปลูกยังไงก็รอด ปลูกยังไงก็ออกดอก ดอกหอมนะครับผม เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก กุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก ทนแดด ดอกหอม กรุงเทพปลูกออกดอกนะครับผมทุกพื้นที่ปลูกออกดอก เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ทางภาคอีสานใต้นะครับผม ดอกสวยครับผมดอกหอมเป็นคู่ เป็นพวงยาวระยะนะครับผมตรงนี้ต้นมาสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมต้นใหญ่สวยสมบูรณ์เลยเนี่ยครับผม เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก สักพักก็จะเริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ ต้นสวยสวยมากเลยครับ สดหมดเลย ปลูกยังไงก็รอดครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะ เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกจัดโปรโมชั่นหนึ่งกิโลเพียงหกร้อยบาท ขอค่าส่งห้าสิบ หนึ่งกิโลหกร้อยบาท ขอค่าส่งห้าสิบ สองกิโลผมให้ไป หนึ่งพัน บาทส่งฟรี พิเศษในโปรโมชั่นห้ากิโล ห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมสำหรับใครที่ถามบอกว่าเขาชอบแบบไหนแดดก็ได้หรือร่มรำไรก็ได้นะครับผมวัสดุปลูกมัดติดไม้มัดติดไม้เฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องมีอะไรก็ได้ หรือจะใส่กระถางแล้วใส่กาบมะพร้าวสับหรือชายผ้าสีดาก็ได้นะครับผม ดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่าย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย ปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกยังไงก็ออกดอกนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก ดอกสีชมพูสวย และที่สำคัญดอกหอม เป็นกล้วยไม้ตระกูลเดียวกันกับช้างนะครับผมเนี่ย สวยครับ ต้นใหญ่ต้นแพรสวยเลยนะหนึ่งกิโลได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะครับ หกถึงเจ็ดถึงแปด ต้นถ้ามีต้นเล็กไปนะ เนี่ยแบบนี้สวยเลยนะ ใครสนใจหนึ่งกิโลหกร้อยบาทผมขอค่าส่งห้าสิบนะครับผมสองกิโลผมให้ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีไปเลยนะห้ากิโล ห้ากิโล สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครอยากได้ไปเกาะต้นไม้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกอออกดอกสวยๆดอกหอมในหน้าหนาวนี้นะครับผมทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ